เสียหึงมาได้นี่
อ้าว
เสียแต่ดนแล้ว
โอ้ได้เกิบใหม่ได้มาบัดนี้เนาะ
อืมแล้วปูเฮาสิเว้ากับเจ้ามานี่
เว้าเป็นตาย้านก็
สิมาบอกกับปู่
แล้วเจ้าเว่าอะไรบอกกับเฮา
เอาได้ได
ว่าสิเอามาเกิดไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์แม่นละว่าให้มันกินเงิน
ว่า เอาเพิ่งบันได
อ้าวมือนั่นเด้เฮาจื้อได้ป่ะเฮาเนาะเฮาอยู่นะฮันเฮาจื้อหมดทุกอย่าง
ฮะ
แม่นบ่บัดนี้ แม่นบ่พ่อลุง
แม่นแท้
เจ้าชายไปบ่
ไปใช้
ไปเวียงให้อาเถิดไปบ่ไปเวียง
บอเราไปแล้วค่อยจนเมื่อยนำหาแล้วหาเงินค่อยกระเสียลีแล้วบัดนี้นะลุง
เอาไปยังน้ำมันน่ะนะมาเด้
ลุงนิ่นได้มือนั่นน่ะ
แม่นยังอันแดงๆน่ะ
นาโบชีมามาให้ปูกินไง
บอบอบอบ่แม่น
ปูอยากได้มามา
บอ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 
น่ะ
พอดีสิบินนะเศร้า
คอยยังบ่เคยบินเอามา
น้ำมันโลดนี่กินอันนี้เอา
บ่ปูกินมันบ่แดงตัวนั้นมา
น่ะ บอบอบอ
แล้วว่าเจ้าสิเอารถข่อยบ่รถข่อยได้คันนี้นะ
รถผู้ใดก็อยาปูพังคุยสิเว้า
อืม
ให้ปูเงินเว้าอะไรใด
อืม
เออแล้วเจ้าก็ตาบอดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เออ แล้วคอยก็ปัวได้ตาบอดผู้เทวดาอยู่เทิงผู้สิปัวให้
ในสายเทวดาน่ะ
ก็อยู่นี่แหละอยู่น้ำเจ้าหั้นแล้ว
อืม
หรือสิให้คอยว่าอะไรได้อีก
ว่าไปบัดนี้
เออว่าไปยังว่าไปแกความหมายของมันเงินเฮามื้อเช้านี่ก็ให้แขวนไว้นะฮันน่ะ เสีย
จะเอามาใช้เงินน่ะ
เงินน่ะ เขาเอาให้
เอาหักภาระน้ำโตบักลอยเอ้ย
อืม
แสนหักแสนแพงลูกหลาน
แต่ว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวยังว่า ยังอันนั้นไหนเนาะ
เออ อันนี้มันเป็นอันนี้ข่อยก็เลย ผู้เป็นลูกก็เลยจำเป็นว่า
อ๋
หนึ่งมา
เพื่อเจ้า
อ
หนึ่งมายันเป็นห่วงทางเจ้าหนีเถื่อนอนรับอย่าเราประจับแนวของมีคมมาพันมาอย่างอีกสองมากับทางเงินพอลุงเพิ่นญาติเราไปผูกข้อต่อข้อตาย
หูเมือ นานต้นนั้นบักลอย อืม อืม
ได้ญาติไปโทษอีกอ่า
เนี่ยจังหวัดพ่อแม่เขามาซื้อมาหัวหัวกินกับโตพักกันไปขามันอีก
แมน
ว่าจังแจ้งหมดเลย
มาอยู่พี่บัด
หลายงานหลายแนวนะซับซ้อน
อืม
มันจะเอาไปเลยเลยรถสุดยาว
อืม
แล้วกัน
เยอะ
อ้าว
ก็เป็นตา
คันของ
มาเอาคัน
ย้านก็
บ่งนี่
ของว่าบอดบัดมันงาม
ว่า
รถงามหากี่ชื่อเนาะ
น้อยก็อยู่นี่เขายิงหนูน้อยก็อยู่นี่กันนี่
ยิงหนูน้อย
หนูน้อย
บ่เทิดยิงว่ะ ไว้ให้ไปปิ้งว่ะหนูน้อยบ่เทิดยิงแน่นี่ล่ะว่ะไปปิ้งว่ะ
แล้วเราก็จะเอาตัวนี้แหละ เพื่อให้เงินอยู่สบาย
มาแล้วบ่บัดนี้
มาแล้วเอาสิเมื่อนาเทิงสิมาเอาเงินเงินเอาเสียอยู่นาเทิงห้าพันบาท กับพันแปดร้อยบาท
เสียหึงมาได้นี่
อ้าว
เสียแต่ดนแล้ว
โอ้ได้เกิบใหม่ได้มาบัดนี้เนาะ
อืมแล้วปูเขาสิเว้ากับเจ้ามานี่
เว้าเป็นตาย้านก็
สิมาบอกกับปู่
แล้วเจ้าเว่าอะไรบอกกับเฮา
เอาได้ได
ว่าสิเอามาเกิดไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์แม่นละว่าให้มันกินเงิน
ว่า เอาเพิ่งบันได
อ้าวมือนั่นเด้เขาจื้อได้ป่ะเขาเนาะเขาอยู่นะฮันเขาจื้อหมดทุกอย่าง
ฮะ
แม่นบ่บัดนี้ แม่นบ่พ่อลุง
แม่นแท้
เจ้าชายไปบ่
ไปใช้
ไปเวียงให้อาเถิดไปบ่ไปเวียง
บอเราไปแล้วคอยจนเมื่อยนำหาแล้วหาเงินคอยกระเสียลีแล้วบัดนี้นะลุง
เอาไปยังน้ำมันน่ะนะนายเด้
ลุงนินได้มือนั่นน่ะ
แม่นยังอันแดงๆนะ
น้ำโอชีมามาให้ปูกินหน่อย
บอบอบอบ่แม่น
ปูอยากได้มามา
บอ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 
น่ะ
พอดีสิบินนะเศร้า
คอยยังบ่เคยบินเอามา
น้ำมันรถนี่กินอันนี้เอา
บ่ปูกินมันบ่แดงตัวนั้นมา
น่ะ บอบอบอ
แล้วว่าเจ้าสิเอารถข่อยบ่รถข่อยได้คันนี้นะ
รถผู้ใดก็ยาปูพังคุยสิเว้า
อืม
ให้ปูเงินเว้าอะไรใด
อืม
เออแล้วเจ้าก็ตาบอดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เออ แล้วคอยก็ปัวได้ตาบอดผู้เทวดาอยู่เทิงผู้สิปัวให้
ในสายเทวดาน่ะ
ก็อยู่นี่แหละอยู่น้ำเจ้าหั้นแล้ว
อืม
หรือสิให้คอยว่าอะไรได้อีก
ว่าไปบัดนี้
เออว่าไปยังว่าไปแกความหมายของมันเงินเฮามื้อเช้านี่ก็ให้แขวนไว้นะฮันน่ะ เสีย
จะเอามาใช้เงินน่ะ
เงินน่ะ เขาเอาให้เงินบ่เคยให้เตาทานเอาออกจกทานให้เขา ว่าไปผลิตอีหยังอะไรไปผลิตอีหยังอะไรไปผลิตเงินผลิตทองส่งมาอยู่นำกันเฮารวมกัน วางแผนเฮ็ดนำกันเลยสิปันเฮาเท่าใดบัดนี้นะอืม
อืม
ไปฮู้ว่าเขาจกออกทางนี้ทางนี้ ไปส่งเส้นผมนี่
อืม อืม
เลยนี่ผู้ข้อมูลนะฮะกาเสือนี่ เราเป็นเสือนี่
มามาซะเขาแหงได้อยากได้น้ำแดงๆนะมา
บ่นะน้ำมันรถนะยา
น้ำมันเขาก็กินนะเขาอยากนี่
ให้เรากินแน่
มามามาเขาดมมันเขาเจ้าราคาน้ำมันนั่นเขาดมเขาจากดอกพูนสารละเฮยสมองน่ะมันบ่พอโทษแล้วบ่
ดมฮอดน้ำมันบ่
อืม
เอาดมซื่อๆแล้วไว้ใส่น้ำมันรถจักรได้ปูจะอย่ากินนะ
ให้ขอใส่น้ำมันรถบ่
โดย
เออ ขอบใจละลายเด้อ
อ่า
บ้าลูกไผ่ลานไผ่เนี่ยนี่มันก็คูดแล้วบ่เฮ้ย
อืม
จักปู่บ่มีน้ำมันเนาะ
เออ
เอาไว้ให้ปู่ใส่
ขอบใจเด้อ
เลย
น้ำมันรถ
แล้วมาอย่าสูบจะนำมาหาสูบนู่นแน่จะสูบยาเพชรแล้วว่ะ
น่ะ อยากได้เดี๋ยวนี้โลดอันคาเนี่ยอันปะ
เอาโกน แล้วก็ลุงนินว่าสิเอางัวให้เฮานะเฮาบ่เอาเฮาขอโทรศัพท์พอแล้วในนี่สิเจ้าคุ้มครองหมดเด้อปูฟังสิว่าเฮาสิมาอยู่บ้านเฮาเออ แล้วเฮาก็ไปสิเจ้าเจ้าสิปันให้ยังกะ เขาเบิกนี่นี่นะมันผิดนี่คอยคุ้มครองหมดมียังแล้วให้มีความพันนำคอยพี่คอยสิไปจัดการเอง
พักไหน
เออ
มาอยู่ในเถียงปูนะว่าพี่หน้าปูเห็ดอันปาดคอตายไหน
เออนะปาดก็ไปแต่คันปาดทิมแล้วก็ไปไปแต่โตอีกเอาจะเฮ็ด
ฮอด เงี้ยแม่นนะนี่
อ่า
เด้เชนหุ่งทางไป
อีหยัง
บ่เห็นหุ่งทางไปนะไปที่โต
บอกคอยสิไป
เจ้าความงามเจ้าในบ้านน้องพุ่งน้องพือน้องพังยังบริผู้ใดถอเจ้าคือเป็นอันนี้ล่ะ
แม่น
เจ้าก็ครึ่งสติเจ้าเที่ยงๆนะกว่าลูกล่ะ
คอยก็บ่ได้ว่าว่าคอยอยากคิดสู้ๆ
นอนตื่นเด็กลูกเศร้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอาบน้ำอันนี้น้ำแปดมือบ่ได้อาบท่าท่าแต่แป้งนั่น
ขี้ข้าน แม่นแม่น
มันได้ใส่เครื่องโก้เกิบข้าวอีก วีซักผมอีกป้าด
ไอ้ อะไรมื่นตาแล้วแล้ววะ
เอา
ตื่นนอนแล้ววะ
เอาอย่าบาปอย่าเวรผู้หยอกซื่อๆพูดชี้เล็บก็ดี
มาเขาติดอันนี้ก่อน อืม อืม
มันธรรมดา
เอากับไฟแล้วไฟแล้วอยู่ทางล่างกันนะมามานะ
ว่าจะไปแล้วก็เบิ่งกันจะไปบ่เห็นหุงบ่
บ่ได้เคยเบิ่งคือไม่อยากเห็นหุ่งแน่
จะกอกแล้วชื่อสูบยาแต่เช้ามานี่นะ
อันนี้น่ะบูเลย
อืม สูบเบิดแล้วปูยาปูให้เอามาซอยนะปูสูบเบิดแล้วบ่
มาไปปะอยู่นะเทิงพุ่น
ฮะยาก็ให้เก็บรถซอยรถจากสูบ
มา เออ เราเป็นคนดี เราเบิ่งดูมักพริกเป็นนัวนี่นี่
จะสูบหน่อยจะสูบหลาย
เออ เราก็
อืม
ซอยสูบเลยบ่
ให้สูบ
สูบอยู่ในประทันซอยมาซอยรถพู
อืม แต่มานั่นสกอยสูบน้ำเบิ้งสกอยปะกวนมาแถวนี้นะเราให้เออบังบังอย่ามาเลยสกอยปะไว้แถวนี้เราให้บ่เว้า
เราก็ให้แล้วยังเถื่อหมู่พวกเรามาเด้จ้ะ
เออ แมนการนั้นเลยจังหวะหาคอยนี่ไปคุ้มได้
ว่าเรา
เฮาสั่งสอนได้
ปู ปูปูปูทางเสียเมานี่
โดย
อันนั้น ควายนะเขาจับได้แล้วเขาจับได้แล้ว ควายนะควายตัวกินกิน กินกาจะนายจังน้อยเขามาให้นี่นี่แล้วเจ้าเอาเด้อแล้วเจ้าให้คอยเงินแล้วคอยสิมือมันนี่เท่านั้น
เท่าไรเท่าไรเท่าไรน่ะ
แล้ว ควายสิบโตหุ่นคอยไปไล่ก็กินอะไรกาเราอยู่นี่
เออ
กินมือได้นะ
เออแล้วเขามาเคิดกับลุงต้อยกับปู้ไปเลยอยู่ปุ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นปู้อะไรไปผู้ฮอดผู้ควายน่ะ ควายเต็มเลยนาน่ะ กินนาฬิกาน่ะ เห็น แล้ววันนี้นั่นเขามาให้จังหน่อยนี่ แล้วพวกเจ้าผู้ถ่ายคลิปนี่ก็ไอ้
ว่าเอาในใช้เกิบนะ
เกิบนี่
อืม
เกิบนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่หันเว้านี่นี่ก็รู้จักอยู่แล้วนี่ใช่เลย
แย่ดิ
เบิ่งมาพี่ธงนั่น
ตรงนี้
มันมีอย่างไหนนั่นนี่สีถิ่มแต่ว่าใคร
กันเบิ้งตรง
ถงงามแท้เนาะ
ไม่ใช่เลยประเภทนะมาเบิ่งบ่กูคน
มันมีอย่างเนาะ
ส่งอันนี้ก็ดีมันจะเดือนหลังผลประปาอยู่เนี่ยเอามา
เนี่ยเสื้อสเก็ตนะ
บอส่งมีแต่ส่งเสื้อเขามาให้ไหม
เสื้อสเก็ตนะ
เอาแน่ปูแล้วบ่เถอะ
เอาก็แก้เกิบ
เสื้อสเก็ตเจ้านะ
เสื้อสเก็ตเก่ากูน่ะนะอยู่ในใส
กันเด้อ
นั่นได้หาพานเดี๋ยวเสื้อสเก็ตเออ มันจะกว้าง
อืม
แล้วหาว่าได้จงกระทาได้ปูแล้วเจ้าลองเบิ่งก่อนพิสูจน์ลองเบิ่งก่อน
บางเทื่อมีฮอดของแนวหาเงินในหลายประจักในถุงค่ะ
เลย
มีบ่
มาหนึ่งเขาวางหันบัดมาหวาน
ตีน
ไปใส่มวย
เอา
เพิ่นนี่
เอาหวานใส่มวย
เอาหวานมันไปสิยังหวานดียังเฮาจักดอกหวานน่ะนะหวานแนวมันนั่น
เออหวานยังนะบ่รู้
มันเอาไปพวกไปเห็นในหวานเนาะสัตว์เขาก็ไผ่นั่นว่าเขาสิย่านหวานว่าดอกกระเจียวบ่ได้อึดแห้งพอหวานหมดเลยเนาะ
มีมังหินเอาไปยังมังหิน
เอา
ไม่เห็นนะ
กับไผก็มีเด้อผู้มีอยู่
ไม่เห็น กระไฟมันเป็นไฟ
กระไพมีสองสามกับพี่น้องเลย
น้ำหอม
แม่นน้ำหอม
น้ำหอม มาตัวความงามเพิ่นมีน้ำหอม
เนาะ
สติ๊ก
มีหยังสานะ
สติ๊ก
สติ๊ก
พูดนะบัก
สติ๊ก
ลิปสติก
กวดมาหล่นน้ำมันนี่อันมันขอเว้าได้ใส่อันนี้จะครึ่งมันบ่จักแล้วอันนี้สุถิ่มลงนี่ อันนี้มีหยังสาอันนี้
ครีมครีมตลับ
อัน ครีมตลับ
พูนใบจระเข้พุ่นตะว่าอันนี้ฮัน
อืมมีหมด
ป้าโทจังนวลนาเล่าเอ้ย
ในอยู่นี่ก็ยังมีอีกนี่
อันนี้เพียงอีกอันนี้
ยังอีกหน่วยหนึงบ่ได้กระเป๋าแม่นแต่ตัวนี้ได้
ยาสระผม
นี่แน่ปู อยู่นี่แน่
อิหยังอะนะ
มีหมดนะครบทุกอย่างนะ
เออ
อยู่ในถุงแห้งหลาย
ลายหมดนะนี่ผู้แต่งเข้ามา
เด้อ
อ๋อโทษพี่น้องเลย
จะได้จาน
เอาเขาคือเก่าเด้อ
โดย และเฮากับปู่เฮากับเฮาเคารพนับถือว่าพ่อแม่
จะได้
น้อยก็ไผเอาไปเห็นยังมันเบิดแหละนี่
มันหมดกระยามันหมดเขาก็ตายได้ขีดเขาขีดออกน้ำมันมันเขาเองมัน
อยู่อันนี้ครับ บ้านหนองสะพังนี่
อันนี้นั่น
อืม
มาไหน
อันเชือกที่เขาผูกอยู่เหี่ยวไผมาในนี่เห็นมาผูกอยู่นี่สิว่ายันง้อหิวบ่รู้ตัด
โอ้
ตัดแล้วผูกอยู่กกดูพุ่น
เอาอีกแล้วให้ไปผูกคนปล่อย
ปล่อย
เออ
อืม
สิว่าเขาผูกบ่ได้ปล่อยงัวสิว่าซั่นนะ
ใส่กระแจไว้อีกย่านมันลักเฮียย่านถูกลักเฮียพี่น้อง
ใช้แอลรุ่นใช้กระแจใช้แอล
อืม
โหดอะไรนี่ฮะ มีอย่างนี้ในถุงเพิ่นน่ะเนาะให้พ่อปู่ผมอยู่ฮะ
มา
สายทงรถใช้แอล
เอามาให้ปูเบิ่ง
สายธงกับรุ่น
นี่เงินไผสิเอา
เงินแหละอันนี้นะนี่นี่คอยสิไปกลับเป็นเงิน
อืม
จึงนั้นคอยสิไปตีเป็นคำ
เอาเลยว่าไปแต่รวยแท้
อ้าว
น้องใบ
จะว่าคอยเว้ายอกซะบ่ปูก็ใส่ไว้ให้อาหารเด้อปูเลยนี่ใส่ไว้เศษไว้นี่แหละแล้วเฮาสิไปกลับเป็นเงินมันนี่เออผู้นั่นแหละพ่อแม่เฮาอายเอ้ยน้องเฮา
โอ้โห
เบิ่งนำกันเด้อเฮ้ยมันว่าเงินห้างมันทีอันนี้มันเป็นโทษอีกได้
แจ้งตำรวจเลยดิ
เออไปแจ้งตำรวจมาจับหนึ่งว่ายตายย้อนมันได้
เฮียอยู่หน้าเทิงบุแล้วบ่เงินเราน่ะเนาะ
มองมาเช้านี่เสียในนี่ปูเงินคอยแสนกว่าแสนไป
จะอยู่กับไผจ้ะ
เลยนะ อยู่กับไอ้เธอไอ้เธอนอนในนี่คนเดียวไม่มีไผเออว่าไว้นั่นผู้ใดเอาก็ค่อยบู
บ่เห็น
หากไอ้เธออยู่นี่แวน
เออสมาง
อืม
อันนี้บ่
อันนั้นท้าวกัมพีบักคุ้ย
มิกอะไร
บักคุ้ยบักคุ้ยยังวะ
มิกนี่บักควย
แม่น
มีหยังจ่านี่
พรแต่งหน้า
น้ำหนัก
สติ๊ก
นักสติ๊กอีกแล้วนี่ฮะ
เครื่องสำอางมีครบเนาะคนมักสวยมักงามอยู่คือเป็นแนวนี้บัดนี้
บ่มีอย่างเลยบ่มีเงินเลย
บ่มีเงินเฮ้ย
แต่บ่มีเงินก็นี่ได้เงินนี่อิหยังนี่นะก็มีแต่เงินหมดนี่
เงินเงินซื้อบ่ได้เงินน่ะ
ซื้อโซ่มาไว้ สงสัยแล้วบอกแล้วเจ้าทางอ้อมแล้วเอาโซ่มานี่แล้วให้อัน
เออเฮาสิไปกอบ และ จะเจ้าการนั่นเฮาอันนี้มูลมรดกของพ่อแม่เฮาเฮาบ่ปะอันนี้ก็แจ้เฮา
เนาะ เราบอกเจ้าทางอ้อมแล้วได้นี่นะ
นี่ปู เงินนี่
อืม
ซื้อเราไปซื้อโซ่มา
ก่อนเด้อตัวนี้ให้คักได้นี่อินอ้อยได้นี่
อืม เอาไปให้ยะนะ
ของดีเราแล้ว
กาบหอย
อืม
เอาได้ช่องกาบบาทนะ
อืมเบิ่งยังยังอีกนี่ใช้สะหน่อย
อืม
จะหน่อยบ่มี
ตะเบิน
ตะเบินตะเบินจะหน่อยได้แกแกกูตะเบินจะหน่อยได้อะลุงเอ้ยจะหน่อยแล้วกูตะเบินเดี๋ยวเรากูตะเบิน
อืม
กูเบินนำเล็กไล่กูยากันแก้วโจเอิญหรือแก้วเล็กไล่กูเบินลือควบคุม
อืม เจ้าละมิก
ตอนนั้นคือในนี่นี่มันอยู่ในนี่กันตีในนี่คงสิฮู้รถ
อืม
อยู่ในนี้หมดนี่
อืม
เงินคำก็อยู่นี่หมดนาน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 ยานแล้วได้อยากต้นเที่ยงแล้วได้ก็ก็เห็นแหละ
ย่านเด็กไหลเด้
สัมภะเจ้าสูตรนะยายาแล้วสัมภะเจ้านะยา
ย่านเด็กไหล
สัญญาเล็กๆเลยยา
ใช้เหล็กไหลที่ว่าโม่
และเศษใส่ในนี่แหละพวกเจ้านะพระพวกเจ้านะเศษมารวมกันในนี่ในหอยนี่
โอ
แล้วเราจะเก็บไว้
้เศษมาแล้วนะ
อืมโอเค
มันมันสิออกมาแรงนี่บ่เห็น
โบและ
บอกแม่คันอยากได้เงิน
บอก
บอกปู่แม่ปู่สิไปซื้อ
ก็ไปชื่อเหล็กหอย
เออคันบ่ถือแล้วหันเราได้
กะลักศูนย์
หลักศูนย์
อืม
ศูนย์ศูนย์สองบ่
อืมซองซองซองก็คือมา
จะลงไม่เฉยลงอีกเลย
รูปเจ้าบ่อันนี้
ฮุบเอื้อย
บ่ได้แล้ว
ฮุบเอื้อยที่เข้าพระ
เอื้อเจ้าก็
ขึ้นแล้วครับ
เยซูนำกัน
ฮะ
เขาอยู่ใช้พระเยซูกันนี่
เป็นหยัง
พระเยซูอยู่
จะโนปล่อยเลยสองคลิปสามคลิปเลย
อันนี้นั่นเขาให้ก้อย มือเขาให้ก้อยไปร่วมโบสถ์อยู่นี่
ข่อยบ่ได้อัพซับ
โมเมนต์รูปเราบ่อันนี้
บ่นะเอ็ดอีแหล่นี่นะอันเครื่องของที่เขาเอาให้แลกวานนี่
ฮะ อีแลนประพูนนี้
อืม
แม่น
เออ
ให้เขาเข้าใจกันกับเขา เขาดึงมาปู
กระเป๋ากระเป๋าของเขาหา
เขาสิเขาเสียไปเขาโบสถ์บ่นี่
เพราะว่า
แม่น
มาเขาบอกมันให้แล้ว
เพราะว่ากระเป๋าเราให้เด้
อืม
รูปเราเลยอยู่ในหั้น
กระเป๋านี่
เออกระเป๋าอีจอย อีแหล่
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจ
เครื่องของมันเขาเก็บให้วานนี่
แต่ว่าเขาสิโอภมเอาเรานี่เขาโบสถ์แล้วเขาสิสูตรได้นี่ แม่นบ่
อืม
แม่น
เขาสิสูตรเขาสิปินปัว
แม่นหมด
จังว่าเฮาก็บ่จัก
ตามได้ยินนะแม่นอยู่บ่
เราได้ก็ได้หมดเฮานะหากตอนนี้เฮายังเมื่อนะเทิงเฮาจะไปซื้อโทรศัพท์มาลินก่อนแกเครียดก่อน
เครียดเนาะตอนนี้
อืม
โทรศัพท์เฮาก็บ่มี
ไปครับ
ใช้ละเงินน่ะ
บ่มีเงินก็ยามาไปดาวเอานะฮานเวียดเขาต้องการดาวได้เลยไม่ต้องห่วง
เบิดแล้วบ่เฮ้ย
เออเขาดาวรถเขายังดาวได้เลยดาวเมียอะไรดาวมาได้หน่าเบิ่งดูเสื้อนั่นน่ะโอ้
เบิดละ
ดาวเมียดาวบ่ได้
ยสำเสื้อเท่านั้นนะ
ฮะ
มีแต่เอาฟรี
วันนี้ออกมาโชว์เจ้าบ่
เว้ยอย่าไปโชว์
แต่เก้า
กัน
เสือเพ่น
ข่อยบ่ได้โชว์แล้ว
เสื้อก็ลงมาแต่ฝุ่นอยู่นั่นนี่แห้งก้อยอยา
อย่าคืดนะสามเจ้านะโอ้ยหาเว้าไปเรื่อยๆเนาะ
แล้วแล้วปะปู
อืม เออแล้วแล้วเบิดแล้ว
แล้วแล้วเอาไว้เด้อ
อ่าอยู่หูสิมันก่อน
อิหยังอันนั้นน่ะ
ใส่
อันน่ะให้เฮาเฮ็ดสร้างมากระทุนดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวแล้วก็เราพระสิหามนี่
อืม
มันเห็นบ่ได้สายกระทุนมันดีตัวเองมันจะขาดเลย
อืมแต่เจ้าเอาไว้เจ้าเอาไว้ก็เอาให้เจ้า
เออวันที่ต้องเสือนี่แหละภาพแบบนี้
ทรงนั้นน่ะอย่างหลายฮะ
อันนี้เอาไว้เครื่องตั้งหน้าเฮาส่งเงิน
เบิดแล้วบ่ทงน่ะ
หมดแล้ว
นะ
หมดแล้ว
ไผเอาให้เสือตัวนี้คือนุ่งงามแท้
อ่างาม
เขาเอาให้หมดมีแต่เขาเอาให้หมด
ไผแล้วเอาให้นะ
โบ
อ่ะเบิ่งกระแจยังอันนี้เบิ่งให้เบิ่งให้ปูเบิ่งดู
แจแอวเล่าแล้ว
เออ
กระแจแอลเราบัดนอนกับไปเถิดเราใส่ล็อกกระแจไว้
อืม
ไปเถิดไข่บ่ได้
อืม แล้วแค่ไหนเธอสู้ๆกับกับกับมัดตะกรุดอันนี้นะตะกรุดอันนี้นะพี่ไม่ไม่เลยโอ้ยบ่เหลือ
โอ้ มีหมุกได้เหยอันนี้เนาะเขาเฮ็ดไปดี
อืมคอยแหละเฮ็ดเองเนี่ย
โอ้
มาปูเฮาสิล็อกแอวเฮาไว้จังนะเฮาตีสิเจ้าบ่บ่ได้เลย
ป๋า
ในของลุงว่าง
ตึกเขาพี่ลิ
อันนี้
อืม
โชว์แล้วก็ของลุงวาง
บ่คอยซื้อเองโซนะ
ลายมาได้อันนี้
สี่สิบห้าพัน
เออ
เขาซื้อในห้างเวียดไอเวียดเป็นหนี้เฮา
อื
เอาไปเป็นนี่เฮาบอกว่าให้เธอจับเฮามื้อนั้นแก่แถวหนทาง คือหมู่คือมานี่แล้วก็ไปเฮาหน้าเทิงแล้วก็มัดเฮาในโรงเรียนหน้าเทิงแล้วพวกผู้บ้านเรือไม่ยังนี่ตีเฮาเฮ็ดเฮา
เฮ็ดพร้อม
โอ้ยก็เฮ็ดแหละตีจนว่า
ตีซื่อๆบ่ได้เฮ็ดเฮ้ยเว้า
หยิกผมเฮาเออ ก็ ก็เฮ็ด
ขายหน้าขาย
เนาะ
บ่ได้เซิงเขาบอกว่าบ่ได้เซิงว่าเขาอนุญาตนำ
ตา เออเขาตีบ่แม่นเขาเฮ็ด
อืม
ให้ได้ตีมันดี
ตะเบินแตะ
เออตะบันแตะ
อ้าย
อืมเอาแต่ใช้เงินนะมาพวกใช้คลิปนะสิไปซื้อโทรศัพท์นี่ แล้วจังหน่อยค่อยได้จังหน่อยนี่ค่อยปั้นสิเจ้าอีก เออค่อยค่อยค่อยจังหน่อยนี่เนอกปู
อืม
อืม
มากายหน้าแล้วรอควายแล้วเบิดเราได้
เออมันใกล้หน้าแล้วควายหมดงัวคะแนนมานี่งัวควายหมดกระปูหมดปูเงินหมดบ่มีไผมีสิทธิ์เท่านั้นคะแนนมันมาทุกคน <laughs> แล้วเฮาก็ปั้นกันพวกเสือ ปั้นนำกันหมด
มาแล้วระวังงัวล่าเขาผูกไว้แล้วพันยันมันหิวหญ้าหรือไปปล่อยวานนี่
อ้าวแล้ว
เอามาผูกเช้าเสียงมันปล่อยมันปล่อยปล่อยขึ้นมาผ้าตัดใครไม่เพิ่น
อ้าว แล้วลุงนินลุงนินเว้าเนาะลุงนินเว้าว่าอ่ะอันเอาและเด้องัวอันเลี้ยงเอาและเด้องัวข่อยบ่กล้าเอาปูเฮ้ยจักเราเว้าหยอกหรือเราเว้าอะไรเลี้ยงเอาเด้อไผสิกล้าเลี้ยงเอาเนาะ
นั่นได กูก็เบิดปัญญา มันมาเห็นแนวนี้ก็ดี
ยอมเลยบ่
ยอม
ยอมขอคอยเป็นคนดีเราก็เป็นคนดีนี่บักเทิดเป็นคนสัว
เอาแหละ
ไปเสื้อคนอื่นเขา
แม่นบ่เถิด
อืม
มันเป็นคนชั่วหาเงินไม่ได้แต่หายโตมันบ่ได้เอาเองเนาะ
คือช่างว่าแท้ โอ้ยประชากว่าบัดนี้
เออ
หาเงินหาเงินได้หาไผ
แม่นนะว่า
แม่น
ผู้อื่นเบิด
ชั่วแล้วหาเงินมันไม่จะหายโต
อืมนี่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 ผมไม้นี่
อืม
อยู่นี่แหละ
อืม
มันมีความหมายไปได้หวีผมใช่แล้ว
มีผมหน้ากันวีนะสิเจ้าก็เจ็บเฮ้ย
บ่บ่ตามแบบนี้
ไปสิไปเจ็บย้อน
คอยบ่ทันรู้จักพัง
อืม
อันบ้านบ้านบ่อนอยู่คู่มือนี่บ้านเจ้านะบ้านนี้ยังกะแท้
บ้านจุดชุมลำถ้วย
จุดชุลำท้าย
เลย
หน่วยเท่าใด
บูและหน่วย หน่วยเฮาบูหน่วย
เอ่อบ้านจุดชุนลำท้าย
อืมถ้าว่าเฮาอยู่ในนี่นั่นปูถ้าว่าพิษอีหยังในนี่ให้เฮามีความพันแล้วเฮาจำเยี่ยงเกิดกูกูจำเยี่ยงก็เกิด
อันอันบ้านจุดชุนลำท้าย
อืม
มามีที่จดเอานี่พระบ้านรู้จักบ่พระบ้าน
จะชม ไม่ว่า
อืมพระบ้านเจ้าชื่อนะไดพระบ้าน
ซื้อทานสม
ท่านชม
โดย
หรือท่านชม
แล้วพอ สมสมหรือสมพอเลิศพอดอมอืมจดแบบซื้อพอเลิศพอดอม
พอเลิศพอดม
โดย
หรือพออดม
แล้วก็พอล้นน้ำ
พอล้น
โดย
ไม่ตาแต่ว่าในเป็นตาหยาดล้น
อืมล้น พอล้นบ้านจะซุ่มลงถ้วย แล้วพออาจอยน้ำในบ้าน
มีแต่อาเบิด
อืม
ฮะมันก็โพดดอกบ้านเจ้าหรือว่ามีคนคือชื่อบ้านคอยมีแต่อาทานอาบ่นี่
อืม
ชื่อจะค่ายคือคนจีนคน
เออ
เวียดนามเนาะอ่า
เออ
แฮวอยู่ข้างล่างนี่นะ แล้วผู้นั้นนะผู้นั้นนะมาเป็นบักเทิดอยู่ทางหลังเลยผู้นี้เลยไปเป็นผู้นั้นนะก็เป็นหมด
ใช่บ่
อ่ะก็ว่า
อืม
ว่าดอก
ในนั่นว่าในเถอะ
คุณน่ะ
มันก็จะได้ก็ว่า
แบบหน้าผู้จังคือไอ้เถิด
ถ้าเฮาสลับโตวก็ไปสลับโตวกันใหม่อ่ะ
ผู้หนึ่งน่ะนะ
ฮะ
แต่เฮาสลับโตวกัน
แล้วก็เอาความข้าวสำเจ้ากับพ่ออะไรเออนะ
เดี๋ยวเขาจะเขาจะทำ
จะไปฮอดใช้กินนี่ไปฮอดระหว่างเขาเลี้ยงงัวอยู่
แน่แน่บ่เป็นเจ้าก็จะพาเอาเข่าขยายเลยบ่
อืมบ่ได้ปู่มืออื่น
พัง เจ้าจะพาเว้าหยุดบัดนี้ห้ามเว้า
อยู่ตรงกลางกอง
ชื่อชื่อลายเป็นเม็ดเท่าใดเดียวนี้
ซื้อห้าสิบพันนะเขาให้สี่เม็ดเอาให้อายนั้นเม็ดหนึ่ง
หายหายไหน
แล้วไปสู่กับบักเทิดอยู่นี่สองเม็ด
เอาแล้ว <coughs> เป็นชาวว่าแท้บัดนี้เว้าอีหลีบ่เว้าตัวบ่จัก
ตอนนั้น กับตัวยังไม่ห้าสิบพันคอยซื้อ
บ่ถือแล้วว่าเราเจ้าเอาผู้เดียวญาติกับบ่ให้ญาติหมู่เขายุบว่ะ
เราให้จะสูบผู้เดียวเดี๋ยวนี้
ยามัน
บ่ปันกันจังนี้ว่ะ
ยามันให้มันเว้าหากจักบักเถิดจักผู้ใดเลยสูบน้ำเฮาเฮายังบ่ฮู้เลยแต่จักโต
ปูก็สูบน้ำบ่ปูก็สูบน้ำอยู่บ่
บ่ฮู้แล้วเขาบ่ได้เห็นเจ้าเนาะเจ้า
แหมมาสูบกับเจ้าแล้วสูบ
เอาคน คนมานำกันนี่ภายในสูบนำ
บูแล้วพวกนี้นะมีแต่พวกขี้มาหมดเลยนี่นี่นี่
อุ้
บ่มีเลย
เอาแล้วมาจ้างว่าแท้นี่ฮะ
ย ไปลอยเนาะ
ไปเลยเด้อบ้านนี้
เว้าไปทุกที่แล้ว
อืม แล้วก็บ่ต้องเว้า
ไกลแล้วไกลแล้ว
พี่น้องเอ้ย
อย่าอยู่ร่วมพะบางพุ่นเด้อฟังเว้านี่ไปใหญ่แล้ว
เออ
เนาะ
มีแต่พวกขี้มาหมดนี่นะสูบมาหมดนี่
ไผสูบเก่งกว่าหมูเอา
คุณแกงขโมบักเถิดสามมือต่อทงสูบ
ไปคือว่าเรานั่นแล้วไกลแล้วพี่น้องเลยเนาะ
อย่าพันพี่น้องเอ้ย
ไปไกล
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไปไกลแล้ว
คือมาสร้างว่าในนั้น
จดเมียนแล้วเธอว่าเธอหนาถามมันมันยันมันบอกกับผู้ใหม่อีกนึกถึงเขาจะเป็นเท่ากับ
อ้าวตัวเฮาไปส่งน้ำกันนี่สิบ่ให้ว่าผู้เฮามุดดินนี่นะมามุดดินนี่ยังสิบ่รู้จักกันว่าเงินนะเต็มทงไปมันนี่นี่นี่เอาออกทงเก่าๆนี่มีเงินดอก เอาให้จากสองล้านนี่นะสิไปซื้อนี่
พอพอยังก็
พออดอม
พอลม
พอดมหรืออดม
อะดอม
อาดม อาดม
อดมเนี่ยเนาะ
อะดอมอะดอมอะดอม
อารมณ์ลมอารมณ์อารมณ์
พอบ้านบ่นี่
โดย
อืมพออดม
พอเลิศนำ
พอบ้าน
โดย
อืมก่อน พออดมเนาะ
ฐานสม
อาดม
โดย
ทานอย่างอีกต่อไป
ถ้าพออเลิศ
คณะเขานี่บ่
โดย
อ่า
คณะคนบรรณาทอง
อ่าอาเลิศ
อเลิศ
อืมว่าเถอะแห่งคักเนาะมีแต่อา
แล้วก็พออารนเป็นทหาร
พออารน
บ้านจุดชุมลมถวย
อารน
โดย
พ้นผู้ผู้เดียว
แล้วพวกพวกหัวหน้าหน่วยเด้อ
หัวหน่วยเด้
หัวหน้าหน่วยทันบอ
อืม
รู้จักเบิดเนาะ
รู้จักเบิดเนาะทางด้านสาวใบ
อืม
แล้วก็ท่านบะท่านปุงวงดีนะ
หัวหน้าหน่วยทานนั่นก็
ปุงวงดีชื่อลาวงดีวงดี
อืมบอสหัวหน้าหน่วยนี่
เออวงดี
พอวงดีเนาะ
โดย
นี่ครับพี่น้องเลยเนาะกำลังเดือด
พ่อสำนี่พอแล้ว
อืม
พ่อเจ้าซื้อว่าได้ได
พอคอยซื้อทานกอง
ทานกอง
พ่อคู่มือนี่ได้
โดยเลยหากเราไปแล้ว
ไปใช้อะนะ
เราตายแล้วคนเราภาษาคนว่าตายแล้ว
จีจี
อืม
ว่าแล้วพ่อปัจจุบันนี่นะพอเลี้ยงนี่
เจอ
บ่เอาพ่อคู่มือนี่
พอกูมือนี่เอาบ่มีเลยพอเลี้ยงก็มีที่พุ่นอยู่เทวดาพุ่นละนี่แหละอืม
เขาเรียกเจ้านี่ ผู้อยู่นะแม่เจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ผู้อยู่นะแม่คอยกับพ่อใหม่